ถ้าไม่ใช่รองเท้ากีบหมูที่ LISA ROSÉ ไคลี่ เจนเนอร์เคยใส่ มีอะไรอีกบ้างที่นึกออกเมื่อพูดถึง Maison Margiela Brandpedia เล่าเรื่องแบรนด์ดัง ชวนทุกคนรู้จัก Maison Margiela ผ่าน 3 ภาพจำปริศนา ว่ากันว่านอกจาก Tabi Shoes ที่ mass จนทำให้ Maison Margiela โด่งดังไปทั่วโลกแล้ว แบรนด์นี้ยังเต็มไปด้วยเบื้องหลังสุดลึกลับ ซึ่งจะมีอะไรบ้างตามไปดูกัน ปริศนาแรกเริ่มตั้งแต่ผู้ก่อตั้งที่แม้เราจะรู้ว่ามาร์ติน มาเจล่าดีไซเนอร์ชาวเบลเยียมเป็นคนริเริ่มแบรนด์ในปี 1988 แต่เขากลับเป็นดีไซเนอร์ที่ไม่เปิดเผยตัวตน ไม่ปรากฏตัวหลังจากจบแฟชั่นโชว์ ไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพ อีกทั้งไม่เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อใดเลย มีเพียงครั้งเดียวที่มาร์ติน มาเจล่าปรากฏตัวต่อสาธารณะ นั่นคือตอนที่เขาเป็นนายแบบบนรันเวย์จองพอล กอติเย่ Collection Fall Winter 1986 ซึ่งชองพอลได้เผยความลับผ่านวิดีโอสัมภาษณ์ของหลุยส์ ปิชองในปี 2021 ว่านายแบบคนนี้แม้ทุกคนไม่เคยเห็นหน้า แต่เป็นที่รู้จักแน่นอน เพราะเขาคือมาร์ติน มาเจล่าที่ในขณะนั้นเป็นผู้ช่วยของจองพอล กอติเย่นั่นเอง ส่วนเหตุผลที่เขาปรากฏตัวบนรันเวย์ก็เพราะดีไซเนอร์อยากให้ผู้อยู่เบื้องหลังได้เฉิดฉายท่ามกลางสาธารณชน ปริศนาที่ 2 ทำไมแท็กสินค้าถึงเป็นแค่ป้ายสีขาวเปล่าๆ ไร้ชื่อแบรนด์ ไร้โลโก้ และยังเย็บติดไว้ด้านใน มีเพียงด้ายสี่มุมที่เราจะเห็นจากข้างนอกเท่านั้น เหตุผลที่เขาเลือกทำป้ายแบบนี้ เพราะอยากให้ผู้สวมใส่สามารถดึงออกได้ง่าย รวมถึงงานออกแบบของเขาก็ไม่จำเป็นต้องมีชื่อแบรนด์ตัวใหญ่ๆแปะอยู่ ปริศนาที่ 3 ตัวเลข0ถึง23 เมื่อมาร์ตินได้เปลี่ยนป้ายที่ไม่มีตัวอักษรให้กลายเป็นตัวเลข0ถึง23 โดยไอเทมแต่ละชิ้นจะมีวงกลมวงไว้บนเลขที่ต่างกัน ทำให้คนเกิดคำถามว่าแต่ละหมายเลขมีความหมายว่าอย่างไร โดยแบรนด์ได้ออกมาให้คำตอบว่าตัวเลขนี้บ่งบอกถึงลายสินค้า เช่น 1 คือคอลเลกชันสำหรับผู้หญิง 8 เป็นลายของแว่นตา 10 คือคอลเลกชันสำหรับผู้ชาย 11 เป็น accessory และ 12 คือรองเท้า ซึ่งมี 2 หมายเลขใน 24 ตัวนี้ที่พิเศษกว่าใคร นั่นคือหมายเลข 0 เป็นไอเทม artisanal ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 1988 มีทั้งเสื้อผ้าผู้หญิง ผู้ชาย และเครื่องประดับ โดยดีไซเนอร์นำวัสดุมือสองมาตัดเย็บด้วยมือเป็นผลงานชิ้นใหม่ อีกหมายเลขคือเลข 6 เป็นไอเทมยูนิเซ็กที่เข้าถึงง่ายทั้งดีไซน์และราคา ซึ่งตัวเลขนี้แตกลายออกมาเป็นแบรนด์ยอดฮิตและมีบูติกเป็นของตัวเองในชื่อ MM6 Maison Margiela แม้ปัจจุบันมาร์ติน มาเจล่าไม่ได้อยู่ในตำแหน่งหัวเรือแล้ว แต่ภาพลักษณ์แสนลึกลับที่เขาสร้างไว้ ก็ทำให้ Maison Margiela โดดเด่นและเป็นที่น่าจดจำในวงการแฟชั่น